เขียน เขียนค่าวกอม จะไปอ้อมแอ้มว่าเป๋นครูเก๊า มันบ่เหมาะสม ได้ก้าอ้าง แต่เขียนค่าวนั้น บ่เหมือนพญาพรหม บ่บ่มเพาะสิกขาในเจิงจั๊น ในค่าวสี่บท ก๋ำหนดมาว่าจานั้น หัดหมั่นเปียรเฮียนเอาเหียพ่อง นายเหย